นี่นะคะป้าเพชชี่จะพามาทำแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานไก่ ตีนไก่ใส่เลือดด้วยนะคะ ตอนแรกเนี่ยค่ะก็ หัวกะทินะคะ ลงไปเลยป้าเพชชี่ก็เตรียมอะไรไว้หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตีนไก่แล้วก็ต้มไว้นะคะ ต้มน้ำทิ้งไปน้ำหนึ่งแล้วก็ล้างน้ำสะอาดนะคะ เลือดไก่แล้วก็หั่นชิ้นแล้วก็ลวกนะคะ เตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้เลย เขาจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ ก็ ใส่น้ำกะทิลงไปก่อนนะคะ รอให้เขาเดือดแตกมันนิดๆก่อนค่ะ กะทิแตกมันแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเนี่ยค่ะ พริกเขียวหวานเลยนะคะ ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยเนื้อไก่ ก็ ตีนไก่ต้มนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำกะทินะคะ หางกะทิอะค่ะ เครื่องเต็มเลยค่ะ กระทะโตไม่ทันนะ นี่ก็รอให้เดือดนะคะ หลังจากที่ เดือดแล้วนะคะ ทีนี้ป้าเพชชี่ก็จะใส่ไม่ไม่แน่ใจว่ามะเขือจะนั่นไหมคะ ไม่แน่ใจว่าต้องได้เปลี่ยนหม้อไหม เพราะว่า กลัวเหลือเกินค่ะ กลัวล้นกระทะน่าจะได้อยู่ โอเค ใส่ไปเลย มะเขือเปราะค่ะ ส่วนมะเขือพวงป้าเพชรซี่จะใส่ที่หลังค่ะ เพราะว่า ไม่ชอบมะเขือพวงสุกมากค่ะ พริกด้วยใส่ไปเลยจะได้รสจัดๆนิดๆ อ่ะได้อยู่ค่ะ นี้ก็จะปรุงเลยนะคะ ปรุงรสเลย ก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำปลาผงนัวผงปรุงรสแฟนทางบ้านจัดไปเลยนะคะ ปรุงรสตามชอบเลย เครื่องปรุงจะไม่ค่อยเยอะค่ะ ที่สำคัญนะคะคือมะกรูดค่ะ แล้วก็ไว้ใส่ตอนท้ายๆด้วยนะคะ อันนี้แบ่งใส่ไปก่อน รอให้มะเขือเปราะสุกอะค่ะ เพราะว่าพริกแกงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ ตำเครื่องแกงไงเขาก็ใส่เกลืออยู่แล้วนะแฟนทางบ้านต้องชิม ก่อนนะคะ เพราะเมื่อกี้ชิมไปรู้สึกจะเค็มแล้วก็เลยใช้น้ำตาลตัดค่ะ ความหวานนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ โอ้ย พอดีพอดีเลยค่ะ ข้นดีมากเลยค่ะ โอ้นี่พอดีเลยค่ะ เพราะว่า พอดีพอดีเลยค่ะเนี่ย แล้วมะเขือป้าเพชรซี่นั่นก็โอเลยนะคะ อ่ะตามด้วยเลือดค่ะ ใส่มะเขือแล้วก็ตามด้วยเลือดเพราะเลือดเลือดเรานี่ลวกแล้วนะคะ เลือดลวกแล้ว ไม่อยากจะใส่ตอนแรกค่ะ เพราะว่าตอนแรกคนให้เนื้อไก่เข้ากับเครื่องแกงถ้าคนมากก็กลัวเลือดจะ เละ ขยับยากค่ะ หม้อใหญ่ รอให้เขาเดือดก่อนค่ะ รอให้มะเขือได้ก่อน แล้วก็ชิมแล้วก็ปรุงรสนะคะ น้ำปลา น้ำตาล ผงนัว ผงปรุงรสจัดไปตามชอบค่ะ ง่ายๆ หลังจากนั้นนะคะป้าเพชรซี่ก็จะชิมรสค่ะ ก็ขาดเหลืออะไรก็ปรุงเพิ่มนะ ไม่นัวก็ใส่น้ำปลานะคะ อุ้ยเค็มแล้วอ่ะ อ้า ก็ใส่ นี่เลยนะคะ แต่ความหวานป้าเพชรซี่พอแล้วค่ะ แค่นั้นนะคะ ช้อนโต๊ะเดียวพอค่ะ น้ำตาลป้าเพชรซี่พอแล้ว นี่ค่ะ นั้นนะคะก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใบโหระพาค่ะ จบค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ เดี๋ยวไปกินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องเล่าให้ฟังด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเขียวหวานกระทะใหญ่นะคะ ตักไปให้ทีมงานแบบ อลังการเลยนะคะ ของลุงคิดก็คือไม่มีเลือดไม่มีตีนนะคะ แกไม่เอา โอเค ของลุงคิดก็จะกินกับโรตีนะคะ ที่เราย่างกันไปเมื่อกี้นะคะป้าพี่ซี่กับข้าวสวย ก็ขนมจีนไม่มีค่ะ เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ อันนี้ไม่ใส่กระดูกลุงคิดไม่มีค่ะ
Mm. So hot.
ตีเอ่อไม่ใช่ตีนไก่นะคะ โรตีเนี้ยป้าพี่ซี่ซื้อมาจากห้างค่ะ ห้างโลตัส ช่องแช่แข็งค่ะ เขาจะมีขาย
Mm, good.
มันมีอยู่ห้าอันห้าแผ่นค่ะ และหนาด้วยนะคะ ไม่บาง กินกับฝรั่งเขาจะชอบกินกับแกงเขียวหวานนะคะ แฟนทางบ้านก็ไปซื้อได้เลยนะคะ เขาจะชอบ แบบกินกับคุณคิดก็จะชอบกินกับเส้นใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็อย่างนี้ ก็คนละถ้วย ค่ะ
With rice too. I just, I like Kenkia one.
ใช่
It's amazing.
อืม อร่อยป้าพิซี่ก็เน้นตีนค่ะ เน้นคอลลาเจน แทะก่อนเลย
Ah.
อ้าวพี่
Do they rotate a lot?
พี่ เออ มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง โอ้ยวันนี้ไม่รู้เป็นวันอะไรค่ะ จริงๆอ่ะป้าพิซี่จะแบบว่าถ่ายละเอียดกว่านี้คือแบบมี detail ตอนหั่นตอนอะไร มันไม่ได้ค่ะ คือ เราไปซื้อของ แล้วก็ไปส่งกาแฟให้แฟนทางบ้านค่ะ คือส่งทุกวันค่ะ วันละหลายกล่องมาก มันมันเป็นสต็อกไม่ได้เราไปส่งเอง แต่มันก็ไม่ถึงกับว่าเยอะจนต้องให้รถมา มันเกือบแบบว่าวันละสิบยี่สิบกล่องเงี้ยค่ะสิบกว่าบางทีก็ยี่สิบกล่องเงี้ยเราเลยต้องไปส่งเคลียร์ทุกวันเพราะแฟนทางบ้านที่สั่งไปก็จะได้รับของเร็วอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องการความเร็วเหมือนเวลาเราสั่งของเราก็อยากจะได้เร็วๆอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ออกไปก็ไปซื้อเนื้อไก่อะไรด้วยนี่แหละค่ะ จะมาทำกับข้าว ออกมาจากไปรษณีย์แล้วนะคะ อันนี้เราก็แวะเซเว่น แวะเซเว่นแฟนทางบ้านแนะนำให้ป้าไปซี่บอกว่าป้าไปซี่ ถ้าไอน่ะ คือไอเนาะแบบว่าป้าไปซี่เป็นคนที่ เอ่อ ถ้าได้ไอเนี่ย มันไอตั้งแต่ติดโควิดค่ะมันจะไอนานขนาดเอ่อกินยาหมออะไรก็ไม่นั่นนะคะ แฟนทางบ้านก็เลยบอกว่าป้าไปซี่ลองไปลองอ่ะซื้อยามาห้าตัว มันจะเอ่อเล็กๆ ขวดเล็กๆ ที่เซเว่นแฟนทางบ้านแนะนำป้ามาแล้วโอ้โหดีมากดีมากป้าไปซี่ก็เฮ้ยก็บอกว่าเออก็ไปบอกเขาว่าอ่ามาอ่าม้าห้าหัวเขาบอกม้าห้าหัวไม่มีมีแต่ตะขาบห้าตัว <laughs> ป้าไปซี่โอ้ฉันไม่ใช่คุณยายวรนาถนะเออจะมาให้อ่ากินอ่าตะขาบห้าตัวอะไรก็ค้ำกันกับน้องเขาทีนี้จนจนจะจ่ายตังค์แล้วนะคะ จนน้องอีกคนบอกว่ามันมีนะม้าห้าห้าหัวน่ะ แต่มันไม่ใช่ห้าหัวนะมันเป็นห้าตัว อุ้ยขวดนิดเดียวค่ะ ขวดนิดเดียวยี่สิบสองบาท เหมือนที่แฟนทางบ้านบอกมาว่าราคายี่สิบสองบาท ขวดนิดเดียว แล้วป้าเพชชี่ก็ไม่เคย แล้วนางอยู่ข้างบนแบบจุดที่แบบว่า ถ้าเกิดเป็นอ่าเป็นซอยก็ซอยแออัดอย่างเงี้ย ก็เลยแบบหาแทบไม่เจอ ออกมา รถ
Oh.
มันสั่น เหมือนเจ้าเข้า แล้วมันขับไปไม่ได้ จำได้ไหมคะ มันเกิดเหตุการณ์เดียวกับที่เขาค้อ ที่เราเคยไปเขาค้อใช่ไหมคริส
Same.
เหมือนกันเลย มันไม่มี power คอยจุดประทัด คือเวลารถเวลาเราสตาร์ทเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีแรงผลักจากตัวคอย แล้วก็ตัวหัวหัวเทียน เราเคยเกิดปัญหานี้ที่เขาค้อที่ว่าอ่า ปีที่แล้ว last year ใช่ไหม ใช่ last year หรือว่าสอง ปีสองปีที่แล้ว
No, two years ago. Mm.
ที่เราไปอยู่กับคุณลุงคุณป้าที่เอาน้องโซดาไปด้วย แต่ปีอ่าช่วงนั้นโซดาไม่ได้ไปเนาะ
Bye.
โซดาไปด้วยเหรอ
Mm.
เหรอเออโซดาไปเราขังโซดาไปในห้อง ใครที่ดูคลิปป้ามาตลอดเนาะก็จะเห็นแบบชีวิตป้าเพชชี่กับลุงคริสตลอดนะคะกับน้องโซดาตลอด มันเกิดเหตุการณ์เดียวกันเลยค่ะ พอออกจากเซเว่นมา คือพอลุงคริสสตาร์ทปุ๊บรถมันสั่น มันสั่นแล้วมันถอยหลังก็ไม่ได้ มันไม่มีแรงแล้วเฮ้ยป้าเพชชี่กลัว ก็ไม่รู้ว่าเป็นความกลัวป้าเพชชี่กระโดดออกมาจากรถเลย คือสัญชาตญาณของมนุษย์ต้องเอาตัวเองรอดก่อน <laughs> ปล่อยลุงคริสอยู่ในรถคนเดียว
What do you think happened, you know?
เออ ถ้าเกิดแบบถ้าระเบิดลุงคริสก็คงจะระเบิดไปกับรถอ่ะ คือสัญชาตญาณของมนุษย์อันนี้โทษกัน
What we do if, if I jump out two of the car?
ไม่ได้
Both jump out of the car.
ใช่ รถก็วิ่งเลย คือคือ you have to know ว่า six signal or six sense from the people them ต้อง save themselves first
Yeah,
จริง ๆ นะคะ คือคือมันเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมนุษย์ไงคะ
instinct.
เพราะนี่คือมนุษย์ ป้าเพชชี่ก็เปิดประตูออกมา <laughs> ปล่อยลุงคริสอยู่ในรถ ทีนี้ป้าเพชชี่ก็ไม่ห่างรถนะ แต่ป้าเพชชี่ก็บอกให้ลุงคริสออกจากรถ เพราะรถมันสั่นนะเหมือนเจ้าเข้า ทีนี้พอสักพักลุงคริสบอกโอเค พอโอเคป้าเพชชี่ก็ไม่ขึ้นนะคะ ทีนี้ในปั๊มน้ำมันอ่ะอีตรงเซเว่นอยู่มันมีปั๊มแล้วก็มีอ่า shop อยู่ อ่าเหมือนเช็ครถ ป้าเพชชี่ก็เลยไปเคาะ ทีนี้น้องเขาน้องผู้หญิงป้าเพชชี่ว่าฮัลโหล ไม่รู้น่าจะน้องเขานอนอยู่เป็นน้องผู้หญิงบอกว่าเอารถมาเช็คค่ะ น้องเขาไม่นั่นนะพอสักพักยืนสักพักน้องก็ไม่ออกมาป้าเพชชี่ก็เปิดไปอีกรอบฮัลโหล น้องเขาก็เปิดประตูออกมา ค่ะพี่มีอะไรให้ช่วยคะคือรถพี่มีปัญหา โอ้ช่างไม่มีค่ะพี่ คือเหมือนนางนอนนะคะ ช่างไม่มีค่ะพี่ช่างไปอบรมที่กรุงเทพ
You think she wake you wake her up?
เออป้า
Mm.
ป้า yes อ่าเหมือนทำให้นางตื่น ป้าก็เลยอ๋อไม่เป็นไรค่ะน้องกลับไปนอนเถอะ <laughs> ก็พูดแบบเนี้ยบริษัทไหนจ้างนางจ้างนางมานอนในเดือนเท่าไหร่วะน่ะทีนี้ป้าเพชชี่ก็เลยออกมาคุณคิดช่างไม่อยู่อ่ะอ่าน้องเขาบอกว่าช่างไปอบรม ทีนี้รถมัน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 ไม่มี power ขับนะทีนี้ลุงคริสบอกว่าเฮ้ยทำยังไงอ่ะ ป้าเพชชี่ก็ ไม่รู้อ่ะ เราแต่ว่าในตัวอำเภอตรงเนี้ยอำเภอม่วงของเราใช่ไหมคะแล้วป้าก็บอกว่ามันน่าจะมีที่ซ่อมรถอยู่แล้วแหละ นี่ลุงคิดก็ต้องวนรถไป อ้าวโซดาเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็อ๋อพอดีทางสาวๆตรงนู้นค่ะ สาวๆตรงนู้นเขาก็คุยกันดัง ป้าเป็นซี่เลี้ยงเลี้ยงเขาค่ะ เลี้ยงเขาอ่าหลังวันแม่ทีมงาน ให้เขาอยู่โซนนู้นก็นี่แหละค่ะ แกงอะไรอย่างเงี้ย ทอดแคบหมูแคบหมูให้เขา ก็พอดีอ่า เขาวันแม่เนาะเขาก็อยู่กับครอบครัวนี้เราก็มาเลี้ยงเขาย้อนหลัง เราก็อยู่กันโซนนู้นโซดาก็เลยตกใจเลยลูกเอ้ยสาวๆก็คุยกันตาดีขึ้นเนาะอายโซดา better มาก กลับมาเหมือนเดิมแล้วอะ
Better.
อุ้ยดีมากเลยตัดสินใจถูกมากที่พาลูกไปหาหมอ ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขับไปพอดีพอดีเป็นความโชคดีของเราค่ะ มันมี shop อยู่สาม shop shop หนึ่งไม่มีคนเลยนะ อีก shop หนึ่งมีรถจอดอยู่สองสามคัน เอ่อใกล้ๆเลยค่ะ ใกล้ๆตรงเซเว่นเราออกมาแต่เราต้องไปยูเทิร์นตรงหน้าวัด เอ่อ shop นี้พอปุ๊บพอเข้าไปเขามีลูกค้าอยู่สองสามคน เราต้องเลือกไอ้ที่มีลูกค้าเยอะๆใช่ไหมคะ เพราะว่าแสดงว่ามันต้องมันต้องโออ่ะ ถ้าไม่โอจะเพราะว่าสอง shop ที่เหลือไม่มีลูกค้าเลย เราก็เลยเลือกไอ้ตรงที่มีลูกค้าเยอะๆมันเป็นสัญชาตญาณด้วยเนาะ เหมือนอะไรก็ตามค่ะ สินค้าเยอะที่คนสั่งเยอะๆเราก็จะชอบอุ๊ยแสดงว่าเขาต้องมีดีอ่ะไม่มีดีคนจะไม่กลับมาอีก เหมือนกาแฟเราเนาะ อุ๊ยอันนี้เดี๋ยวจะวันหลังค่อยคุยแต่เอาวันนี้ก่อน ทีเนี้ย ก็ก็ไปน้องก็เลยบอกอุ้ยพี่ตัวคอยตัวคอยของพี่อ่ะมัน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 เสียมันเสียมันพัง อ่าแล้วก็ตัวหัวเทียนของพี่มันจุดมันเหมือนมันจุดไฟไม่ได้รถพี่ไม่มี power พี่ก็เลยบอกอุ้ยรถพี่เป็นเชฟโรเล็กนะน้องโอ้โหพี่ของรถพี่มันเกือบสิบปีแล้วว่ะ เอ่อพี่ต้องเปลี่ยนแต่ว่าของเชฟเนี่ยอะไหล่แพงผมไม่ได้สต็อกไว้ผมมีของโตโยต้าฮอนด้า แล้วนี่ป้าก็เลยถามมาเลยพี่จะขับเข้าเมืองโอ้โหพี่จะขับไปได้ยังไงแค่โอ้โหพี่มันไม่มีแรงรถมันไม่มี power กลับไปอีกหน่อยพี่ก็ต้องให้ผมไปลากมา ช่างร้านนี้ดีมากและหนุ่มด้วยอายุยังน้อยอยู่เลยค่ะแต่แบบว่า ดูนางเก่งมากทีนี้นางก็เช็คเช็คเช็คนางใช้เครื่องเลยของนางสแกนนางปุ๊บปุ๊บเลยเฮ้ยเราก็บอกเฮ้ยเคสเดียวกับตอนที่เราพอมแพม เขาค้อเลยเนาะ
Mhm.
เขาค้อแล้วเสียเวลานะคะจากตอนแรกเราอยู่แค่สองคืนกลายเป็นเราอยู่เกือบอาทิตย์นะคะห้าวันเรารออะไหล่ของเชฟอะค่ะแต่อันนี้เราอยู่กับพื้นที่ไงคะน้องเขาก็ขี่มาส่งน้องเขาบอกว่าพี่พี่อ่าพี่จะให้ผมไปซื้อหรือพี่จะอ่านั่นกับเชฟเองเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเชฟเราก็บอกว่ามีน้องแต่ตอนนี้อ่าบริษัทจีนเข้ามาเทคโอเวอร์อยู่ พี่รู้พี่รู้อันนี้ก็เช็คกับเขาอะค่ะเขาก็บอกราคามาทีนี้ก็จะส่งไอ้นั่นมา เอ่ออะไรนะส่งฝากส่งรถตู้มาจากเมืองเพราะว่าขับไปโหป้าต้องจ้างเขาเจ็ดร้อยนะคะคือคือค่าน้ำมันเนาะน้ำมันเดี๋ยวนี้มันแพงค่ะค่าแก๊สค่าอะไรมันแพงค่ะ ก็ให้เขาส่งเออ
Mm, you know the price?
ให้เขาส่งรถตู้มา ค่าส่งร้อยหนึ่ง
Huh?
one hundred บาท send for van in the in the bus station
Mm.
อืม connect anything
But you know already how much we have to pay to Chevrolet for that.
four thousand eight hundred บาท ตัวคอยด้วย ตัวคอยจะแพงค่ะ สามพันเจ็ด สามพันแปด
Okay.
ตัวคอยของเชฟแพง แล้วก็อีตัวหัวเทียนอ่ะ เขาขายตัวละสองร้อย อะไรนะ ไม่รวม ไม่รวมซ่อมนะคะ ไม่รวมติดตั้งนะคะ มันสี่ตัว แปดร้อย แล้วก็เขาคิดค่าส่ง เพราะว่าต้องไปจ้างรถตู้จากในตัวเมืองมาทางอำเภอป้าเพชซี่เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้จอดลง เราบอกที่อยู่อะไรเรียบร้อยแล้ว เขาคิดร้อยหนึ่ง
Um,
ไม่เกินร้อย
Does it when tomorrow?
I send money tomorrow ก็จะส่งเงินให้เขาพรุ่งนี้ เพราะว่าวันนี้เย็นแล้วไง ทีนี้ก็ตอนแรกอ่ะจะมาทำกับข้าวแบบบอกรายละเอียดค่ะ แต่ว่ามัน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 นั่นค่ะ มันไม่ไหว ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านกำลังจะเริ่มทำค่ะ แก๊สหมด แก๊ส finish ก็ให้ลุงค่ะ เพราะว่าลุงป้าไปซี่ที่เป็นอบต เป็นนายกอบต <laughs> เอาแก๊สวิ่งมาส่ง แ ก๊ส finish แก๊สก็หมดค่ะ
What a day.
รถก็รถก็ซ่อม แก๊สก็หมด สองบิลไฟมาอีก ห้าพันกว่าบาท
Huh?
electric ห้าพัน
Yeah. Oh,
คือว่าช่วงนี้รัฐไม่ช่วยแล้ว เพราะว่าไม่มีนายก
expensive life.
<laughs> ไม่มีนายกค่ะตอนนี้ ไม่มีนายกช่วยเพราะว่ารักษาการทำอะไรมากไม่ได้ <laughs> ค่าไฟห้าพันค่าซ่อมอ่าค่าแบตเตอรี่อีก แล้วก็แก๊สอีก แก๊สสี่สี่ร้อยเจ็ดสิบถังใหญ่ แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้ค่าซ่อม service เขามาส่งเราถึงบ้าน ป้าจะให้เขาเขาบอกพี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมคิดรวมตอนซ่อมรถเสร็จ อันนั้นไม่รู้เท่าไหร่ บาน
Not happy.
ก็เลยไม่ happy อะไรค่ะวันนี้แบบเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้โห อะไรวะเนี่ย เป็นวันโลกาวินาศของฉันหรือไง หวยก็ไม่ถูก
Good, we have very tasty แกงเขียวหวาน
เหรอแต่แกงเขียวหวานอร่อยใช่ไหมวันนี้ฉันทำไปร้องไห้ไปนะ
Yeah.
ทำไปร้องไห้ไปค่ะ <laughs> ฉันอะไรเนี่ย แก๊สก็หมด แก๊สก็หมด รถก็พัง บิลไฟก็มา ไม่รู้เสียงสาวๆดังเลย เออโซดา ก็เลยนี่นะคะ แต่ลุงกิ๊กก็หิวข้าว โอ้โห เนี่ยเขาเที่ยงเรานะคะเนี่ย เพราะว่าเราไปติดอยู่กับร้านซ่อมรถค่ะ จะหกโมงแล้วค่ะเนี่ย หกโมงแล้วมั้ง เพราะ ตอน
Yeah, she want she want ตีนไก่
<laughs> มันสตีนไก่และตุ๋ย เดี๋ยวลูก แต่อายโซดาดี ให้ คือเวลาเราเอาโซดาขึ้นรถนะคะ เราจะชอบเปิดข้างหลังเพราะโซดาเขาชอบดูข้างนอก นี่นางก็ดูดูทีนี้ลมมันตีค่ะ ก็จะเป็นตาข้างนี้เลย ลมตีแล้วแมลงเข้า มันก็เลยอักเสบ อันนี้พออักเสบแล้วเราก็ไม่ได้ไปรักษา ตอนนี้ก็ต้องปิดกระจกนางก็ร้อง อะไรอย่างเงี้ย แต่เราต้องใจแข็งเพราะ eye her come back แล้ว ตานางกลับมาดีแล้วค่ะ <laughs> ตุ๋ยทำไมทำหน้าตายังกันจะกินเนื้อแม่เลย ไม่ใช่ อยากกินตีนไก่น้อง <laughs> แล้วก็ทำลิ้นยาวๆ ถ้าย้ายกล้องได้ ถ้าย้ายมานางจะ acting เหมือนเดิมไหมนะ อุ้ย <laughs> ชนกันใครจะมาหาวะเนี่ย โอ้โหลุงคิดอร่อยไหม
Mm,
คืออันเนี้ย
mm.
อันอันแรกป้าไปซี่ย่างอันแรกเราทำไมเราเอาไว้ข้างล่างเพราะว่าเราเอาตรงนี้มาโชว์ค่ะ <laughs> กินไม่หอกินได้ โซดาบอกแหลกไล่พ่อ ไม่ ฉันก็เพิ่งย่างครั้งแรกไงเธอ ก็เธออยากกิน ไง
So I say I can eat now. I don't have a problem.
โซดาบอก แหลกๆไหมครับพ่อ
Ah,
ใช่ไหมลูก
ไม่เป็นไร
คำเนี้ยลูกโซดาคำเนี้ยเนี่ยให้นางอยู่ตรงนี้ หนูแหลกไล่นะพ่อนะนั่งลูก เปิดฉีกหน่อยสิให้ตุ๋ยให้ตุ๋ยลองหน่อย เออ ให้ตุ๋ยลอง โอ้โหโซดามันห่วยมากเลยนะ
Huh?
อยู่ให้อาหารลูกไว้นะเมื่อเช้าอะ She look she hungry when same she stay Africa one week แล้ว
Yeah, she is.
เออสุดอะเหมือนโหยมากเลยนะลูก มึงกินหมดแล้วเหรอ เอามะเขือได้นะตรงนี้ อุ้ยตีนไก่อร่อยอ่ะ อุ้ยอร่อยอ่ะ ป้าพิซี่เป็นคนที่ แกงอร่อย หลายคนก็บอกเลยนะคะ เป็นคนที่ทำอาหารไม่น่าอร่อยอะแต่ทำไมโคตรอร่อย คือป้าพิซี่เป็นคนไม่กินหวานค่ะ แล้วนี้หลายๆท่าน ป้าพิซี่เป็นคนชอบทำกับข้าวแบบโบราณ แม่เขายังแซวว่าพิซี่นะ มีผัวฝรั่งยังไงวะ แต่ชอบอะไรแบบโบราณโบราณ ชอบแบบโบราณค่ะ เพราะว่า ป้าพิซี่ก็เกิดทันคนรุ่นเก่าเนาะ เคยแบบ ป้าพิซี่ว่ามันมันอร่อยอะและกับข้าวแล้วป้าพิซี่ไม่ค่อยเห็นคนป่วยสมัยก่อน ไม่ค่อยเห็นปู่ย่าตายายไม่ค่อยเห็นแบบมีโรคแปลกๆแบบทุกวันเนี้ย ก็เลยพยายาม ทำอะไรที่แบบโบราณ ไม่ใช่โบราณนะคะ เพราะเราอยู่ในโซเชียล แต่อาหารการกินพยายามทำแบบโบราณ ไม่เน้นน้ำตาลมาก ไม่เน้นเครื่องปรุงมาก
She's back.
นางไปนางไปนั่งข้างหน้าป้าเพรชชี่เพื่อนางกลัวเราไม่ เห็นนาง
I think she like more the ตีนไก่
คือนั่งตรงเนี้ยเวลาป้าเพรชชี่หันมาตรงเนี้ยโซดาเขาจะฉลาดนะคะก็รู้แล้วเราไม่เห็นหน้าเขา
Yeah.
ตอนนี้นางไปนั่งข้างหน้าป้าเพรชชี่หน้านางกับหน้าป้านี่ประชันกันเลย <laughs> บอกว่าเธอเห็นฉันแน่เธอเห็นฉันแน่นอนอย่างเงี้ย เวอร์นะตุย อืม You give food soda morning
Yeah.
แต่ ลุงคิดต้องให้อาหารเพราะว่ามียา
Yeah. Mm.
มียาฆ่าเชื้อ
Morning and evening.
เพราะว่าเราปล่อยนานแล้วแบบนางแมลงมันเข้าไปหรืออะไรหรือลมมันตีมันอักเสบ
Yeah. This is why she อ้วนขึ้น
หมอก็เลย เออชีชีอ้วนไม่อ้วน
สามสิบสี่กิโล
<laughs> คิดก็พูดไทยเก่งสามสิบสี่กิโลเหรอไปอยู่
ฮะ ครึ่งกิโล
อยู่ขึ้น
ครึ่งกิโลอีก
<laughs> ขึ้นขึ้นกิโลอีก
อือฮึ
<laughs> ฉันเห็นโรตีแล้ว ขมไหม ขมไหมเดี๋ยวลองก่อน
Yes.
เหรอ
คม
ไม่อันนี้มันเป็นชิ้นลองไงลองงานนี่แหละเขาถึงมีทดลองงานไง
Whatever. A ปิดคลิป
<laughs> มีเออปิดคลิปมีมีเห็นไหมบริษัทหลายอย่างก็จะมีทดลองงานก่อนนะเพราะว่าดูทดลองงานล่อสตำเลย
Huh? If I don't pick clip, you never eat.
อืมโอเคปิดคลิปเลย
Uh, you just talk. วันนี้นะครับป้าเพชรซี่ลุงคริสกินแกงเขียวหวานไก่
อร่อยมาก
ป้าเพชรซี่กินกับข้าว ตีนไก่ลุงคริสกินกับโรตี อร่อยมาก
เอฟ ซี บอกอยู่พูดไทยเก่งมากหน้าตีปาก <laughs> น่ารัก
ๆหน้าตีปาก
<laughs> น่ารัก
ไม่ใช่โรตีปาก
ไม่ใช่โรตีปาก
อ่า
น่ารักน่าตี
<laughs> What's that?
<laughs> โอเคโอเคนะคะเดี๋ยวคลิปคลิปหน้าเราเจอกันนะคะคลิปนี้ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับโซดาก็จากตรงนู้นตรงนี้มานั่งขยับตรงนี้
Okay. Ah,
เห็นอยู่
why see?
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
See you tomorrow.
บา
Thank you for watching.
ย ตุ๋ยนี่ก็เวอร์มากเลยนะลูกนี่นางกลัวไม่เห็นนะนางบอกฉันย้ายที่แล้ว เวอร์นะลูกเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค I see you I see you กินโรตีทำมาก เอา